ท่านสาวธุชนพุทธบริษัททหลายวันที่บันทึกวันนี้เป็นวันที่27สิจุนายน2533สำหรับวันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องที่ไปเรียงกับหลวงพ่อเนียมวาหลวงพ่อหลวงพ่อเนียมบัดน้อยจะาวบจวันบุี เมื่อลวงพ่อเนียมแนะนำเรื่องเรื่องสังโยอสิบแล้วก็แนะนําวิธีปฏิบัติว่าจงอย่าทําให้เครียดการทําให้ใช้ปัญญาให้หน้าให้มากแต่ก็จะใช้มากเกินไปสมัมสีนสมาธิปัญญาต้องสม่ำเสมอกันโดยเฉพาะอย่าง,งยิ่งระมัดระวังนิวรห้าประการ ถ้าจิตเรายังหลงมีวันห้ามแบบการตัวใดตัวหนึ่งอยู่ก็ยังื่อว่าเราเป็นคนโง่ประการที่สองถ้าจิตยังติดในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ถือว่าเราเป็นคนโง่ประการที่สามถ้าจิตยังคล่องอยู่ในนิยมสัญญทั้งสิบแบบการอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ก็ยังถือว่าเราเป็นคนโง่ จงอย่าคิดว่าเราเป็นคนฉลาดท่านสอนแบบนี้แล้วท่านแนะนำว่าตอนนี้ไปจงปฏิบัติวิธีปฏิบัติไม่ใช่นั่งหลับตาเฉยๆจะคุยกับคนจะคุยกับพระจะทำธุระต่างๆให้ใช้กิจการนั้นเป็นวิปัสสนาญาณอยู่ตลอดเวลาชิ้นคุมไม้สมาธิส่งตัวสมาธิคือตั้งใจทำงาน ปัญญาคือพิจารณาสภาวะต่างๆเช่นคนเราจะต้องเห็นว่าคนมีความเกิดแก่เจ็บตายในที่สุดหาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้วัตถุก็มีสภาพเช่นเดียวกันและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเราเองก็มีสภาพอย่างนั้นสิ่งที่เราต้องการจริงๆนั่นคือนิพพานนิพพานเข้าไปกันยังไง คนที่จะไปนิพพานได้ต้องเป็นคนดีดีที่ไม่มีความเลวคือว่าไม่ติดในวรรคห้าไม่ติดไม่ติดอยู่ในฌานอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่หลงไหลไฟฝันในร่างกายโดยเพราะอย่างเยิ่งในเรื่องของรูปพระพุทธเจ้าทรงแนะนำเราจริงๆก็คือขันห้า นีกร,รูปรเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ทีเนี้แทจ้จริงที่ติดหนักก็คือรูปตัดรูปได้อย่างเดียวตัดได้หมดทั้งหมดทั้งหมดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในรูปเมื่อท่านแนะนำอย่างนี้แล้วท่านก็ส่งกลับเมื่อกลับมาแล้วก็มาพบพบ่ะพานข้าพานทวัดมหาวิหาพะานก็สักถามว่าพระเนียมสอนอะไรมาบ้าง ก็กลับเรียนให้ท่านราบตามที่บอกมาแล้วเพื่อไปบอกว่าหลังจากนี้ไปเดือนหน้าฉันจะพาเธอออกทุกดงในการไปทุดงครั้นี้เราจะไปไม่เกินหนึ่งเดือนพวกเธอ,อยังสักซ้อมทุด,ดงไว้อันดับแรกซักซ้อมเรื่องศีลสมาธิป,ปัญญาจงอย่าลืม แล้วก็เระ่การที่สองซักซ้อมในการหากินกับเทวดาดบนางฟ้าประ่การที่สามสักซ้อมยานแปดประการพอท่านบอกว่ายานแปดประการท่านนี้ก็งงก็ถามว่าหลวงพ่อรับยานแปดประการเป็นยังไงท่านบอกว่ายานแปดประการพวกเธอทําได้แล้วแต่เธอไม่รู้จักชื่อ พราฉันไม่เคยสอนไปก่อนวันนี้ฉันจะบอกให้ยานแปดประการก็คือหนึ่งทิศพจักุยานที่สามารถเห็นผีเห็นนรกเห็นเทวดาเห็นสวรรค์ได้รู้ได้ด้วยกำลังหัวใจยานคือความรู้รู้ทางใจสองจตุปปาติยานก่อนเจอเห็นคนแล้วถึงเ,เห็นคนก็ดีเห็นสัตว์ก็ดี เมื่อทราบว่าก่อนจะ,จะเกิดเข้ามาจากไหนามาจากสัตว์นรกหรือมาจากสัตว์เปรตมาจากสุรกายมาจากสติฉาาันมาจากคนมาจากเทวดาหรือมาจากพรหมเมื่อทราบข่าวคนตายเราจะรูร้ได้ทันทีว่าคนตายไปอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือมีความทุกข์แล้วก็ยานที่สามคือปุเพนิวาสานุสยาน พยายามถอยหลังแล้วชาติให้ได้ให้คล่องยานที่สี่คือเจโตวิรยานการรู้จักจัดก,กำลังใจของคนความรู้สึกของคนความสือาอเรื่อความทรงจำของจิตของคนแล้วก็ยานต่อไปก็เป็นอตีตามทยานเหตุกานาดีตรู้ที่มาของประวัติศสาสตร์ต่างๆก่อนหน้านั้นมีอะไรมาบ้าง ยานต่อไปก็ไปอนาคาทางสยานรู้เหตการข้างหน้าประเภทหมอดูแต่ก็รู้ต่างความเป็นจริงก็เป็นยานที่เจ็ดในปัจจุบันนองสยามคือยานปัจจุบันรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่มีความสุขและมีความทุกข์ยานที่แปดคือยถายถากรมมตายานรู้กดครื่งกรรม เมื่อคนเราที่มีความสุขก็มีความทุกขก์เพราะกรรมอะไรเป็นเหตุกรรมที่ทาไว้เป็นกรรมชาตินี้หรือกรรมชาติหน้าหรือกรรมชาติก่อนๆแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีพรหมก็ดีเราจงอย่าเป็นให้ให้ท่านเป็นผู้มาหาเสมอไปต้องฝึกใช้กำลังใจไปหาท่าน วันทั้งวันให้คุยกับเทวดานางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าที่ทานิพานไปแล้วแลราะว่าเทวดานางฟ้าพรหมที่ท่านเป็นพระอริยก็มากคุยกับครูบาอาจารย์ที่ท่านตายไปแล้วเพราะว่าย่องไปดูไปสถานที่ใดที่หนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ยังมีความพอใจหรือมีความไม่พอใจ คำว่าไม่พอใจนั้นหมายความว่าปฏิบัตินั้นมันไม่ดีเป็นโทษที่พอใจก็หมายถึงว่าท่านมีปฏิบัติดีมีประโยชน์เมื่อหลวงพ่อปานแนะนําแบบนี้แล้วพวกคณะทั้งสามก็เข้าป่าชาตามเดิมซักซ้อมกันทั้งวันทั้งคืนแต่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ใช่อย่างนั้นต้องทําเบาๆทำแบบสบ,บายแบบสมมติเนียม บางเวลาแล้วก็ใช้ทิพยุถุญยานแต่ก่อนจะใช้ทิพยคุยานก็ต้องรับต้องพิโสศีลต้อรันินรวรณห้าแผ่เมตตาเป็นจักรวาลั้องปวงธรรมจิตเป็นสุขเรื่องพรหิหารสีนี้ทิ้งไม่ได้ต้องมีประจำใจเมื่อพรหิหารสีประจำใจอารมณ์ก็เป็นสุขจิตก็มีสภาพแจ่มใส อย่างนี้ทิพยานแจ่มใสทุกรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่เราจะตายอย่างคนไม่ขาดทุนคือไม่ยอมไปนรกอย่างเลวไปสวรรค์อย่างกลางไปพรมอย่างนิยมที่สุดก็คือไปนิพพานเราจะไปได้หรือไม่ได้เราจับนิพพานเป็นกำลัง นอกจากนั้นก็จับภาพพระพุทธเจ้าจะไม่ขอถึงพูดว่าพุทธรูปจับภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็นถ้าต่อตรงันไปถ้าต้องการรู้อะไรก็ถามท่านอันนี้เป็นเวลาที่พระปานบอกอพระปานบอกว่าการรู้เองจริงๆมันมีอุปาทานกิน ถ้าสิ่งที่สูงเป็นธรรมะที่สูงควรถามตรงพระพุทธเจา้าถ้าต่ำลงมาเป็นโลกีวิสัยอยู่บ้างคอยถามเทวดาด้วยพรหมแต่อย่าพราะองค์ที่ท่านสงเคราะห์อย่าถามเพื่อเจอใครก็ถามเจอใครก็ถามยางยานใช่ไม่ได้ต้องดูว่าองค์ไหนท่านสงเคราะห์เราหวางังเมตตาเราจริงๆเราถามเจะเพาพะองค์นั้น ถ้าองค์อื่นมาพูดเป็นอย่างอื่นเราไม่เชื่อถ้าอย่างนี้จะรู้จริงเสมอเมื่อซักซ้อมก็อยู่ประมาณสักครึ่งเดือนเศษหลงพ่อปานก็สั่งจัดแจงการเดินทุด,ดงการเดินทุด,ดงไม่มีอะไรมีจีวรสีกักหนึ่งตัวทตามปกติอยู่วัดจะห่มผ้าสีเหลืองแล้วก็มีสัาติสีกัก มีอังศาสีกลักมีสบงสีกลักได้ะระคดสีกลักได้ะระคดอกสีกลักบาดหนึ่งลกูกการน้ำหนึ่งลูกนี่ก็ยามคำว่ายามนนยามมันจะมีสิ่งที่เป็นอาวุธไม่ได้จะมีเงินมีทองไม่ได้แม้แต่ทองปิดพระก็มีไปไม่ได้เพราะว่าถือว่าเป็นอนามาต เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงเวลาวันขึ้นสิบห้าคำหลวงพ่อป่อยก็พาเดินออกจากวัดฉันบอกว่าฉันจะนำไปเธอไปทโด,ดงเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายฉันก็แก่มากแล้วแต่ว่าการที่เธอฝึกทูด,ดงก็ทำผกบ้างผิดบ้างเต่ก็ช่างใช้ได้แต่าการไปกับฉัน ใหฟ้ฟังคำสั่งฉันฟังคำสั่งฉันโดยเฉพาะท่านก็สั่งบอกว่าก่อนจอะเอาเดินทางให้เตรียมกำลังใจไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นคนมีศีลสองเราจะไม่เป็นท่ายของนิวรในการที่สามเราจะมีพรมิหารสี่ต้องประจำใจในการที่ห้าเราจะไม่ติดในโรกีวิสัย มนต์โลกเทวโลกพรมาโลกเราต้องการนิพพานและหลังจากนั้นขนาดเดินทางไปใครจะภาวนาว่ายัางไงก็ได้จะพิจารณาเ็ได้สุดแล้วแต่กำลังใจจงอย่าทำใจคิดห่วงหน้าห่วงหลังการห่วงหน้าห่วงหลังไม่มีประโยชน์เพราะเราไม่ได้อยู่ที่นั่นเราห่วงเฉพาะเราตัวเดียว ร่างกายไม่น่าห่วงห่วงที่พเพียงว่าเมื่อตายแล้วร่างกายมันจะไปไหนกัแน่จะไปสวรรค์น,นรกถ้าเราภาวนาอยู่ก็ดีพิจนารณาก็ตามถ้าเราตายจะไปตามกฎุ้งกรรมที่เราจะพึงไป <c oughs> ที่เราพึงทำได้ <c oughs> เมื่อตอนสนแล้วตอนเช้าฉันเข้าเช้าแล้วออก็เดินทางไปทางซิกุก พอไปถึงซีกกกห็นค่ายพมา่าที่สมัยมาตียยุธิยาตอนนั้นก็ไม่ได้บังคับจิตจิตไม่ก็มีความรู้สึกเห็นภาพพมา่าเห็นภาพกองทัพพมา่ามีกําลังมากมายความเป็นอยู่ก็เป็นไปด้วยความลำบากนอนกับดินกินกับทรายและพะม่าก,ก็เป็นชาติใจร้ายของนคนไทย หลังจากนัก้นก็เดินต่อไปข้ามจากซิกุกเข้าเขตอำเภอบางบานื่าจากบางบานก็เดินตรงไปจุธยาจากจุธยาก็เข้าอำเภอบันหมอพอเข้าทั้งเขตอำเภอบันหมอก็หมดเวลาพอดีไม่ใช่หมดเวลาพูดเพิ่ม <c oughs> หมดเวลาเดินเวลานั้นประมาณบ่ายสักห้าโมงเศษ เมื่อไปก็สั่งปักกรกดการปักกรกดเขามีคาถาปักกรดว่าคาถาคาถาก็าาาไม่มีอะไรมากนอกจากแสดงความครบแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์กับชุมนุมเทวดาที่เรียกว่าวบงสวงบ้างชุมนุมเทวดาบ้างเวลาปักหลักผู้ท้าอภอกาศก็มีคาถาว่า ถ้าถาก็ไม่เห็นมีอะไรพุทธัางรักษาธรรมรักษาทั้งทางรักษาือใจนึกถึงพระุทธเจ้าใจนึกถึงวธรรมใจนึกถึงพระอริยสงฆ์ใจนึกถึงเทวดาและเจ้าทีไปที่ไหนต้องเคารพเจ้าทีเมื่อปักกัวกันเสร็จแล้วก็ไปเขาต้องบอกว่าการนึกมีความรู้ส <laughs> ึกอย่างนั้นถูกต้อง แล้วต่อมาท่านก็นแนะนำว่าต้องทำพิธีบวงสวงก็ว่านั่งประชุมกันท่านก็นกล่าวว่าจะบวงสวงตามที่คือที่ปฏิบัติตามที่นายปกติหลังจากนั้นก็ขอความคุ้มครองตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงเจ้าทีท่านบอกว่าเราไปที่ไหนก็ตามต้องเคารพเจ้าทีพระเจ้าที่มีความสาคัญมาก จะป้องกันตรายได้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปรากฏว่าจะอาบน้ำก็มีชาวบ้านเขาเขาเห็นพระเข้าก็พากันตักน้ำมาคนละหับเอาน้ำมาถวายพระพระสงฆ์พระอาบแต่ความจริงลืมบอกไปว่าไปเพรามีพระอาบน้ำไปด้วยคือเป็นสีกลักเหมือนกันโตเท่าสบง เมื่ออาบน้ำเสร็จทรงสบงยจีวรดีเรียบร้อยแล้วก็กลับเขา้ามานั่งทีก็มีชาวบ้านเขาก็ไปคุยกับหลวงพ่อปานแล้วก็ป่ปานบอกว่าก่อนหนเขาที่หลวงพ่ปานเพราะว่าพวกเธอใช้นำสมุดมาจ้งเขียนมาว่าขณาที่ผ่านมาจากวัดจนตั้งถึงที่นี่เธอพบอะไรในอดีตบ้าง หมายถึงอธีตังทียานก็เขียนตามที่พบตามที่เห็นเท่าการเดินไปบรรดาท่านพุทธบริษัตการเดินไปครนั้นไปทุดงจริงจริงสี่องค์เท่าการเดินไปจริงๆมีเทวดามากมายหลายท่านเท่าก็เดินไปด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทวดาชนชาตุมหาราช ท่านจะอยู่ไม่ห่างท่านจะบอกความเป็นมาของสถานที่ทั้งหมดว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้างอย่างพอถึงสีกุกท่านบอกว่าตรงนี้เป็นค่ายของมพม่าพม่าใช้กำลังเท่าไรมาตั้งที่นี่พอตีกรุงศรีุธยาการตีกรุยาแตกครั้งใหญ่เขานั้นถ้าใ,ใครเป็นแม่ทัพในกอง ถ้าท่านทำภาพไปดูดีลาการรบาการรบก็จะง่ายแบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นกองดีลาหลายอย่าง <c oughs> เวลานั้นอยุทยาของเราเสียท่าเขามีหน้าที่อยู่ในบ้านคอยเขาเข้ามาตีบ้านบางครั้งก็ยกต่หอยออกมาตีเขาบ้างแต่บางครั้งบางคราว แต่ในที่สุติยาก็พังถูกไฟเผาพระเจ้าตากสินตีฝาข้าเสือาออกไปเห็นภาพทั้งหมดเทวดาท่านแสดงแล้วก็เขียนคิดจศยศยิยามาเห็นอะไรบ้างพบอะไรบ้างเขียนทุกอย่างตามที่มีความรู้สึกตามความรู้สึกด้วยตามที่เทวดาชั้นจ้าสมาราชบอกให้ฟังด้วย จะนึกถึงพระพุทธเจา้าพระเจ้าขทรงยืนยันถึงอดีตต่างๆตั้งแต่สมัยพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าองค์ปัจจุบันตั้งแต่สมัยพาาระพุทธเจ้าพระพุทธคุศพพระกุกภคั้งโทพร,ระโคนาคมเป็นตน <c oughs> ้นเรนื่งอ,องาาบางกรณีบางสถานที่ก็บอกไปถึงสมัยโน้นสมัยพระเจ้ามีพระองค์พระนาว่าพระทีปังกร มีพระเท่าไรมีปริมาณยังไงพระปฏิบัติกันแบบไหนท่านทำภาพให้ดูหมดมเมื่อเขียนตามตัวเองนสงควรแล้วตอนที่ท่านบอกก็ห <c> ย <oughs> ุดการเขียนตอน,ชนอเช้าก็มาอ่านให้หลวงพ่อปอนฟังท่านยอมรับว่าอย่างนี้ใช้ได้ <c oughs> แล้วหลังจากนั้นท่าก็บอกว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเราจะถอยกดไปใช้ข้าวเช้าแล้เราเดินทางต่อท่านก็นําเดินทางต่อเวลานั้นป่าไม่มีมากนามีน้อย <c oughs> เดินจากวันหมอไม่ช้าก็เข้าเขตพระพุทธบาทเข้ามาปักตรดที่พระพุทธบาทค้างที่พระพุทธบาทสองคืน เทวทีพระพุทธบาทเรวดาเทพุทธบริษัททั้งๆที่มีเทวดาอาลกขาอยู่มากเทวดาก็ดีนางฟ้าก็ดีผง็ดีอาลกขาอยู่มากก็ยังมีเทวดา,าจอนเข้ามาอีกเทวดา,าจอนเข้ามาเลยนี่หน้ากวจะเป็นพวกเดียวกับเทวดา,าที่อาลกขาถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ก็คงจะเข้ามาไม่ได้เพราะเทวดาชั้นจาาตัวมหาราดีเขาถือว่ามีความดูร้ายมากเข้มแข็งมากแต่เรื่อมีเทวดาแปลกเข้ามาสำหรับเพื่อนๆเขายังมีอะไรบ้างก็ไม่ขอเล่าโูกันฟังคนเราจะเฉพาะส่วนตัวเองขณะที่เจริญสมาธิอยู่ในทก พุทุงกายยังปฏิทายะตั้งกายให้ตรงตรลงจิตให้มันกำหนดรู้ลงให้ใจเขาออกแพ่เมตตาไปโ่ษจักรวาลจิตตั้งอยู่ในพรมิหารสี่เออใช้กำลังวิปัสนาญาณคือพิจนานรณาร่างกายว่มามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกขเวรนัตตา <c oughs> ยัไงไงไงเราก็ต้องตายจะตายที่ไหนไม่อก็ตายเหมือนกันตายที่ตรงนี้ก็ช่างเราต้องการไปนิพพานท่านก็นั่งไล่เบียร์ชานสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ถอยหลังมาตั้งอยู่ที่ชานสี่แล้กำลังใจมาถึงอุปจารสมาธิตั้งอยู่แตก่กำลังเขาิปปสสนาญาณ เวลานั้นก็ปรากฏโอดีพอเริ่มจับก,กำลังวิปัสนาญาณด้ประเดียวเดียวก็มีสาวสวยสองคนเดินผ่านเข้ามาในกรดเปิดมุ้งเข้ามานั่งข้างหน้าก็นึกในใจว่าสายอภโอโากาศกันทั้งผีกันทุกอย่างนี่เข้ามาได้ยังไง <c oughs> เธอก็ถามว่าท่านจะไปไหนก็บอกว่าจะไปทุดดงเวลานี้ยังในเขตทุดดงก็ถามว่าเธอมาได้ยังไงเธอก็บอกว่าฉันจะไปทางไหนฉันไปได้ทุกทางไม่มีอะไรขีดขั้นถามแล้วก็ถามเธอบอกว่าเธอเป็นนางฟ้าใช่ไหมเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถ <c oughs> ามว่าเป็นมนุษย์หรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ ถามว่าเป็นผีหรือเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ถามว่าพวกเธอเป็นพวกอนัตตาใช่ไหมเธอตอบว่าใช่ถ้อถามว่ามาทําไมเธอก็บอกว่าผู้หญิงก็อยากจะพบผู้ชายท่านเป็นผู้ชายไม่อยากพบผู้หญิงบ้างหรือก็บอกว่าตามปกติแล้วไม่อยากพบใครทั้งหมด <c oughs> ผู้หญิงก็มาอยากพบผู้ชายก็มาอยากพบส่วนที่อยากพบอย่างเดียวคือพระนิพพานเธอทั้งสองคนหนันไปยิ้มขหากันแล้วก็พื่ก็พูดกัมาเราผิดหวังนี่ความจริงเราเป็นสาวใหญ่มานานแล้วหาสามีไม่ได้ที่มาพระท่านอยากจะมีเมียบ้างก็มาหาท่านท่านมต้องการเชนแล้วแต่ <c oughs> ถ้ามาต้องการเรั้แรกเราไปดีกว่าแล้วก็ลากลับแล้วเมื่อเธอไปแล้วก็มาคิดในใจว่าทั้งสองคนนี้ต้องเป็นเทวดาที่มีอนุภาพมากไม่ใช่นางฟ้านางฟ้าเขาจะไม่ยุ่งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะต้องเป็นเทวดาที่เป็นพระอริยเจ้า เม่อมีความสงสัยอย่างนี้จึงถามท่านคณะท่านทา้ามหาราชท่านท้าเวทันก็บอกว่าใช่สองท่านที่มาเมื่อกี้นี้ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่นางฟ้าไม่ใช่คนเป็นพรหมท่านแปลงกายเป็นผู้หญิงเข้ามาหวังจะทดลองใจท่านว่ามีความพอใจไหม ท่าน้าวสวรรค์ก็บอกว่าท่านทํากําลังใจถูกแล้วถ้ารักษากาลังใจอย่างนี้ทุกอย่างที่ท่านต้องการไม่พลาดแน่หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าต่อตอนนี้ไปไม่มีอะไรอีกที่มนตามสบายก็นั่งเจนกรรมฐานบ้างเมื่อเมื่อยก็น,นอน เมื่อเรไปก็น,นอนมองดยเวลานนะจีตเปรร็กาขึ้นมาดูประมาณตีสองเ <c> ม <oughs> ื่อถึงเวลาตีสองเห็นว่าคนพักผ่อนก็น,นอนอารมณ์จับนิพพานเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าอ,อ,อ,อุปสมาน,นาสติกรรมฐานนอกจากนั้นก็จิตจับภาพพระคือภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น เห็นท่านมีสภาพแจ่มใสท่านยิ้มแยม้มเ่าก็มีความดีใจมีควมีปีติเกิดขึ้นในที่สุดก็หลับหลับพระตืเวลาหกโมงเชา้าดีนเสียงปลุกพว่าท่านเวลานี่หกโมงเชา้าแลนี่มันลุกได้พระเดียวจะต้องไปบินาบาทก็วันนีพระตื่นขึ้นมาแล้วก็อน้ำในกามาล้างหน้าพอล้างหน้าเสร็ ก็ปรากฏว่ามีคนไม่ได้ไปเป็นาบาตรมีคนมาใส่บาตรคือเป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาชาวบ้านธรรมดาก็มีชาวบ้านผิดธรรมดาก็มีชาวบ้านที่ผิดธรรมดาก็คือว่าแต่งตัวเนื้อและร่าง,างกายเหมือนชาวบ้านธรรมดาแต่ว่าในตาไม่กระพริบชาวบ้านประเภทนี้มีข้าวแต่ไม่มีกับมีข้าวกระดกไม้ ชาวบ้านธรรมดาก็มีต้มมีแกงก็มาใส่เมื่อฉันเมื่อฉันข้าวเสร็จพระปานนำให้พรให้พรเสร็จทุกคนเขาเวลากลับเพื่อพระานท่านเล่าความเป็นมาของพระพุธบาทเพือประวัติพระพุธบาทตั้งแต่ต้นตั้งแต่องคุสมเด็จพระทศพลมมาโปรดมาโปรดพรามที่นั่น แล้วก็หลังจากนั้นมามีอะไรบ้างท่านก็เล่าสู่กันฟังหลังจากนั้นก็ขึ้นไปนั้นน,นวัตการพระพุทธบ่ตรท่านก็ยืยนยันว่าพุทธลอยพุทธบาตรนี่เป็นลอยพุทธบัทจริงๆแท้ไม่มีใครทําขึ้นไม่ใช่ของปลอมแล้วก็หลังจากกราบเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็สั่งให้ทุกองค์นั่งทาสมาธิ พอเริ่มทำสมาธิบรรดาท่านพุทธมริษตวจับลมหาใจเข้ามาทันยาให้ใจออกเห็นภาพพระพุทธเจ้าประทับยืนยิ้มอยู่ข้างหน้าแล้วก็ะรงมีวาจัดว่าตัดว่าเธอทั้งหลายจงอย่าประมาทแตชีวิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงร่างกายนี้ไม่ชช่ก็มีวิญญ,ญาณไปปรัดแล้ว <c oughs> มันก็ตายเมื่อร่างกายนี้ตายเราก็ต้องทิ้งร่างกายร่างกายก็เป็นของไรประโยชน์จงหวังพระนิพพานเป็นที่ไปตั้งใจว่าอย่างนั้นเมื่อท่านตัดเพียงเท่านี้ท่าก็หายไปเพราะเราก็จิตจับพรนิพพานเวลานั้นจริงๆและความจริงความรู้เรื่องรู้จักนิพพานจริงๆยังไม่มี กะนึกในใจของรัตนาวาบารมีกขาโอ๋สมเด็จพระชนาศีว่าถ้าพระิพานมีที่ไหนขอไปที่นัน่นเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทก็ไปปรากฏกายที่นิพานทันทีนิพานมีความสวยสดงดงามมากมีสภาพแจ่มใสมีอาการอาการสงบสงดัด เป็นเมืองแก้วที่เขากระบอกเมืองแก้วเก่าแล้วคืพอพะนิพพานมีบ้านมีเมืองไม่ใช่มีสภาพว่างอย่าหนังสือว่าอรบรนดาท่านพุทธบอยสัตห์หลายโด,ดยทุนหน้าสัญญาณบอกไปบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสสวรรัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดา,าท่านพุทธศาสนกชนพรับฟังผู้อ่านทุกท,ท่านสวัสดี